เราอยู่กับหนึ่งหนุ่มแล้วนะฮะนั่นคือ Dew เดอะสตาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
โอ๊ยแสบตาโอ๊ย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 คุณผู้ชมดูกันแสบตามากกล้องตัดไปนิดนึง
ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึ่
เย้
ง
เดี๋ยว
มาเริ่มเลยมาเริ่มเลย
เดี๋ยวจะล
บราโวบรา
อง
อ้อ
โวบราโว
เดี๋ยวพี่ทำไมเราแต่งตัวคล้ายๆกันเลยพี่
เห็นป่ะ แฟชั่นมันมาแบบนี้เป็นวินเทจนิดนึงเห็นป่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนกันเลยแต่ว่าผมมีข้อแตกต่างผมมีหมวก
เอา ยังไงคุณมีหมวก
ผมต้องถือไว้ใส่ไม่ได้ด้วย
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวไม่เหมือนโปสเตอร์
ครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่เหมือนเพลงนี้ฮะ
เพราะเซ็ตมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวใช่เดี๋ยวไม่เหมือนโปสเตอร์ใช่เพราะว่าเราเดินไปไหนแล้วต้อง
ไม่เหมือนภาพนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
ไหน
ถือหมวกนะ
ภาพมาหมดเขา
เดินไม่ได้
เดินอย่างนี้ไป
ภาพมาหมด
ไม่ได้
ทักทายแฟนคลับฮัลโหล
ใช่ใช่
ไม่แต่เดี๋ยวก่อน
ว่าไงนะ
ขาไม่เหมือน
ขาไม่เหมือน
ข้อขาไม่เหมือนด้วยออกไปข้างหน้าออกไปข้างหน้าค่อยไปข้างหน้า
พี่แล้วพี่ต้องเดินอย่างนี้ตลอดเวลาด้วยครับ
ว่าไงนะครับ
ใช่ได้ละ
นี่
เอ๊ะเหมือนเป็นอะไรบางอย่างนะ
ไหนกล้องซูมขาออกซิโอจะทำท่าดิวให้ดู
ซูม
ได้ได้
เอ๊บ
อย่างนี้นะครับ
คนละข้างคนละข้าง
ไม่เห็นนี่เห็นแล้วแล้วเวลาเดินทักทายแฟนคลับถือหมวกด้วย
เออ อ่ะหนึ่งสองสาม
ครับเดินไปอย่างเงี้ยเดินไปอย่างนั้น
นะ บ้าเปล่า
ดีนะเผาผลาญเวลารายการสดแบบนี้แหละชอบเอาวันนี้มาทำอะไรครับ
พี่ วันนี้มาเอาซิงเกิลใหม่มาฝาก
เหรอแล้วไปไหนมาไหนเราจะต้องมีพี่น้องไปด้วยอย่างนี้ตลอด
ใช่
หมายถึงว่าต้องจ้างรถบัสเลย
เวลาป่ะ
ไปกันเป็นหมู่คณะ
คือจริงๆแล้วเป็นโรคขาดแสงไฟไม่ได้ครับ
โอ
อ๋อต้องกินระยิบระยะ
๊ย
ใช
เขาตลอดเว่ลา
ไม่จริงๆแล้วจริงๆเขาตามไปตลอดเลยนะ
โอ้น่ารัก
ครับ
ก็ไปด้วยใจก็คือส่งความห่วงใยมาให้เรา
มาก ก่อนนอนก็จะไปอย่างนี้กันใช่ไหมก่อน
ใช่ครับ
นอน
ก็อยู่ตามรั้วระแนงด้านหน้า
ใช่
ก่อนนอนนะพี่เดียวจะนอนแล้วอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้อาศัยสิงเอา
เอาจะเราเสียงตามไหน
สิงแต่ละที่
ดีเหมือนกันดีเหมือนกันนะครับเพลงใหม่ชื่อว่าอะไรครับ
น่ารักชอบ
เพลงใหม่ชื่อว่าความห่วงใยจากใครบางคนครับ
ความห่วงใยจากใครบางคน
คือจริงๆจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงไม่เรียกว่าใหม่หรอกแต่ว่าเป็นเพลงประกอบละครมาก่อนแล้วพอละครจบเฮ้ยไม่ได้ละครจบไม่ได้อย่างเดียวเพลงยังไม่จบละครจบแต่เพลงยังไม่จบ
ครับ เพลง เพราะเพลงกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่
ใช่
กับความเพราะของมัน
<laughs> ขอบคุณครับ
พอมากเพราะว่า
เพลงประกอบละครแล้ว
ใน EFM เปิดบ่อยมาก
ฮะและทีนี้
ขอบคุณครับ
ในละครเนี่ยมันมีความดราม่าเขาเล่นเรื่องราวของไปแล้วเราร้องเพลงประกอบละครเราต้องดราม่าใส่เข้าไปในเพลงป่ะ
ก็ต้องนะเพราะว่าเราต้องเป็นบุคคลที่ถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงครับผมแล้วก็คืออันนี้หนักใจมาก
ยังไงอ่ะ
เพราะผมต้องเลือก
เลือกยังไงอ่ะ
อย่างมากเลยว่าผมจะเป็นกาหรือนางนก
<laughs> ว่าจะแทนตัวของคนไหนเหรอพระเอกทั้งสองคนเนาะ
ใช่
ดีเหมือนกัน
แล้วจริงๆเราเลือกว่าเลือกจะเลือกวิวหรือว่าจะเลือกแทนดีเปล่า
เอาหมดเลย
เอาแต่ละนี้
ได้หมดเลย
ไม่น้อยนะ
เอาหมดเลย
น้องบอกว่าผมยังเด็กผมไม่เลือกหรอก
ใช่ครับผม
ก็ได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นแหละ
ก็ง่ายๆเนี่ยแหละครับ
win-win อะ win-win ทั้งสองฝ่าย
ใช่ชนะ
เข้าเป็นห้องอัดแล้วยังไงอ่ะระเบิดอารมณ์ยังไงกับเพลงนี้
ครับ คือจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยผมตีความว่ามันเป็นเพลงที่เรามีความสุข
ครับ
คือท่อนที่โปรยออกมาแรกๆเนี่ยมีเหตุผลมากมายอยู่ในหัวแต่ก็กลัวไม่กล้าบอกไปอันนั้นก็คือเหมือนกับว่า เราเป็นความทุกข์อยู่ในช่วงนั้นแหละแต่ว่าเราก็ ไม่เป็นไรเราก็ยืนอยู่นี้สิ เราก็ส่งความห่วงใยจากตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องรู้หรอกว่าเราเป็นใครไม่ต้องรับอะไรจากเราไปเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องให้อะไรเรากลับมาก็ได้เรามีความสุขแล้วที่เราได้ให้
ครับ อ๋อ
มันก็เลยเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะ ฟังแล้วก็มีความสุขแล้ว
โอ้
ไม่
มันก็
เขาตีโจทย์นะ
พี่ หลังจากศึกมาเนี่ย
ฮะ
น้องก็ได้
ครับ
ซาบซึ้งกับรสพระธรรมเนี่ยแหละครับคือหลักที่แท้จริงว่าทำไมไม่จำเป็นต้องได้สิ่งตอบแทนครับถ้า
ซึ้งซึ้ง อืมอืม
ครับ
รู้จักให้ไปเนี่ยวันหนึ่งจะได้สิ่งที่ดีกลับมาแน่นอน
ครับ
และนี่ปรบมือให้พี่อ๋องครับ
ว้า
ปรบมือครับ
เย้
วบราโวอีกแล้ว
ทำไมกรีดเบาอ่ะทีเนี้ยแหม ไม่ใช่ Dew หน่อยนี้ไม่ได้เลยนะ
เอามาเอากรีดให้หน่อยกรีดให้หน่อยเอามาเอามา
หนึ่งสองสาม บราโว บราโว
เข้ามาเพื่อกรี๊ดจริงๆนะ
เย้ ผมยังฟังเพลงเขาอยู่เลยนะ
เสียงดีดี
ยังฟังเพลงพี่อ๋องเลย
อย่าขยี้
ทำไมฮะ
อย่าขยี้ชื่อ
มะลิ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 
แอบรักอยู่ในใจ
เออ
รู้
ผมไม่ทำละ
เอา มันเป็นสิ่งที่ดีนะอ๋องจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีเพลงอ๋องก็ติดชาร์ตนะ
อะไรนะ ถ้าเล่นยินดีคนจะไม่แกล้งไงต้องเล่นแบบโกรธคนจะแกล้งบ่อยซึ่งชอบให้เพลงได้ร้องอยู่เสมอเสมอ
เออ เออ
อ๋ออันนี้ผมเอาไปเล่นบ้างนะ
จริง
เล่นยินดีคนจะไม่
คนจะไม่ค่อย
โอเคต้องเล่น
คนจะไม่แกล้งไงต้องเล่นโกรธ
โกรธ โอเคเดี๋ยวจะเอาไปใช้บ้างตอนนี้
จะรอดูนะจะรอดูว่าจะเล่นวันไหนนะเดี๋ยวจะรอดู
ใช่ ตามงานจ้างทั่วไปเดี๋ยวจะไปใช้
เอาล่ะแล้ว MV เพลงนี้เป็นไงบ้าง
MV เพลงนี้ครับเป็นภาพในละคร
ภาพในละคร
แล้วก็จะมีหน้าผมโผล่ออกมาให้เรียกร้องความสนใจให้รู้ว่า Dew ร้องนะ
อ๋อโผล่เยอะไหมโผล่เยอะไหมโผล่เยอะ
ก็แสดงจุดยืนล่ะ
โผ
ไหม
ล่มาเป็นบางช่วงครับ
ครับ
บางช่วงที่แบบเขากำลังจะเข้าได้กันอย่างว่าแบบ เราร้อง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 ใช่
มาเป็นหย่อม
มาเป็นแต่ชอบนะชอบจังหวะที่แบบกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มแบบ
แรด
แบบเราร้องเราร้อง
ฮัลโหลอย่าพึ่งอย่าพึ่งฟังเพลงก่อนแล้วมีส่วนร่วมกับเพลงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ ไม่ได้ เพลงนี้แหละครับเนื่องจากเป็นเพลงประกอบละครเขาก็คือมีตั้งแต่ต้นจนท้ายมาให้เราแล้วล่ะส่วนร่วมของเราก็คือเป็นการร้องแล้วก็ตีความนั่นแหละ
อ๋อ แล้วเราจะต้องรู้เรื่องละครเขาก่อนไหมเขามาเล่าให้ฟังเรื่องยังไงไหม
ต้อง ก็ เบาๆครับบางๆเราให้บางๆใช่ครับแต่เราก็ไปตีความของเรา
อ๋อเล่าให้เบา
กลัวเอาไปนี่ไงพิมพ์หนังสือ25 บาทแจกอะนึกออกว่า
ๆไปเล่าก่อน
ถ้ารู้เยอะไปเล่าก่อน
ไปเล่าก่อน
ตอนนี้เขาขึ้นราคายังพี่
ขึ้นแล้วมั้ง
ไม่รู้แต่ล่าสุดอ่านเรื่องรักในรอยแคน25 บาทจริงๆ
รักใน
จริงเหรอ
เวอร์ชันแรกด้วยนะ
รอยแค้น โอ้
แต่อันนี้30ละยุคนี้น่าจะขึ้น 30ละ
โอเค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 
ตอนนั้นยุคนั้น25 บาทนะครับก็ในส่วนของ MV เพลงนี้ก็ได้ดูกันแล้ว
เป็นภาพในละครรีวิวไปมา
ครับ ใช่ครับผมแล้วก็จะมีผมอยู่ในมุมมืด
นะครับ
คอยออกมาร้องเพลง อยู่ในมุมที่คนไม่ต้องเห็นไม่ต้องสนใจหรอก
เฮ้ยสนใจ
ถ่ายนานไหม
แหม
แต่เรามีความห่วงใยให้ใครบางคนที่เราส่งไป
เสียงก็อยู่ทั้งเรื่องขนาดนั้นแล้วแหม
แล้วช่วงถ่าย
เอาเลยอีก
MV ของตัวเองเป็นไงบ้าง
ช่วงถ่าย MV ของตัวเอง
ถ่ายในมุมมืด ที่ไหนยังไง
อ๋อ
ถ่าย
ถ่ายอุ้ยตรงนั้นถ่ายเป็นสตูตรงผมจำไม่ได้ที่ไหนแต่ว่าเป็นสตูที่แบบผมไม่รู้ว่ามีสตูนี้อยู่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขา
มืดจริงๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นสตูที่แบบว่าเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน พี่ที่ทำต้องแอบอะครับเพลงนี้ ใครทำแล้วต้องแอบ
แอบไปทำแอบมืดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะได้อารมณ์โผล่มามืดๆแบบ
ก็คือเหมือนกับว่าเราร้องอยู่ในมุมมุมหนึ่งแล้วก็ส่งความห่วงใยจากมุมมุมนี้ไปให้คนคนนั้น
ใช่อ่ะอันนี้เป็นเพลง
ผมคิดเอาเองเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
ถูกอ่ะเราฟังเราก็ได้เซนนั้นนะถือว่าถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพลงประกอบละครแล้ว
ครับ
ผลงานของอัลบั้มของตัวเองล่ะ
อัลบั้มของตัวเองตอนนี้ยังครับยังไม่โฟกัส
ยังใช่ป่ะ
ก็คือเราร้องเพลงประกอบละครเนี่ยโอ้ยแค่ได้ร้องก็ดีใจแล้วพี่ใช่
ใช่ไหม
ก็ไม่แน่นะเพลงนี้อาจจะไปรวมอยู่ในอัลบั้มเต็มก็ได้เนาะ
เออ
โอ้สาธุ
แล้วมีการแบบพูดคุยอะไรกันบ้างยังครับ
ขอบคุณครับ อ๋อยังครับ
ยังใช่ไหม
ยังก็คือเราทำงานแล้วเราโฟกัสแต่ละชิ้นไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า
อืม
เห็นเขาเล่นละครกันอยากไปเล่นละครเขาไหม
โอ้โห โอ้
ผมอยาก
นี่ผมถามเขา
อ๋อเหรอผม
แล้ว
เฮ้ย
อยากเล่น musical
อยากเล่น musical อ้าวก็ได้เล่นแล้วนี่
นะ
เรื่องเดียวมันไม่เคยพอหรอก
อ๋อ
ก็เล่นเรื่อยๆ
อ๋อไม่เคยพอ
ไม่เคยรักมากอยากเล่น
แต่ก็อยากเห็นเขาเล่นละครเหมือนกันนะ
อยากเห็นเหมือนกัน
เหรอ มองภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็เห็นอยู่ในบ้องอยู่ในบ้านก็ไป acting ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ได้อยู่แต่ว่าเราคงยังไม่มีบทไหนที่เหมาะมั้งผมคิดว่า
อ่ะงั้นบอกเลยว่าอยากเล่นบทไหนมากสุด
แสดงแบบที่ชอบ
ถ้าแบบเป็นบทเดี่ยวบทที่ผมอยากเล่นบทเดียวเลยอะในชีวิต
หน้าตาดูโหดเหี้ยมขึ้นมายังไงไม่รู้
บทคนเราเออ
แกอยากเล่นเป็นฆาตกรโรคจิตแน่นอน
บอ อะไรหน้าตาโหดเหี้ยมอะไรนี่
เฮ้ยผมอยากเล่นบทน้ำพุ
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ใช่
อยากติดยงติดยาอ๋อมันได้หลายอารมณ์นี้เหรอ
ใช่ผมชอบ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้
5 4สถานการณ์คือตอนเดินไปบอกแม่
อ่ะ
ว่าไป
แม่คือพี่เป้นะ
ติดโอ้เป็นแม่ เป็นแม่เอาอะไรมาเสริมทรวงอกหน่อยไหม
เป็นไหม พี่ผมขอโทษผมเป็นแม่ให้ไม่ได้จริงๆนะพี่เป้เดินไปบอกแม่กำลังจะไปทำงานน้ำพุตัดสินใจเดินไปบอกแม่ว่าแม่ครับพุติดยา
ว่า
5 4 3 2เดี๋ยวก็
ซีนอารมณ์เลย
slate
Action
action
แม่ครับ ผู้หายใจไม่ออก
อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งครับแม่จะต้องตอบว่า
แม่
อะไรฮะ
แม่อดหัวเราะไม่ได้เมื่อกี้จะหัวเราะแล้วเพราะตาเขาซึ้งแล้วแม่ครับ
ทำไม ก็
คือจะไปแล้วจะหัวเราะ
อะไรนะ
เดี๋ยว
แล้วอ่ะ
ซีนกล้องครับขอแคบตานะครับให้เห็นแววตา
แก้ตาเออ
ตา อารมณ์มามาก
แต่ว่าทางแม่ต้องวุ่นวายแม่รีบแม่
แม่ทำอะไรแม่ทำอะไรแม่
แม่รีบ
ไม่สนใจบุตรหลานแม่จะรีบไปทำงานแล้วมีอะไรพุแม่รีบ
แม่สนใจอ่านหนังสือหรืออะไร แม่รีบ
ผู้เป็นบุตรอย่างเดียวผู้ไม่ใช่หลาน
บุตร 5 4 3 action
บุญหลาน อะไรพูดมีอะไรลูก
ผู้มีเรื่องจะบอกแม่
รีบพูดมาแม่จะรีบไปแล้วเนี่ยฮัลโหลแป๊บนึงนะเอาว่ามาสิ
แม่ไม่สนใจผู้เลย
ก็แม่รีบนี่ไงสนใจอยู่รีบพูดมาสิมีอะไรว่ามา
ผู้หายใจไม่ออก
ปุ๊ dialogue อย่าพี่เกรงใจบทประพันธ์เขานิดหน่อย dialogue คืออะไรแม่ครับพุติดยาสั้นๆง่ายๆแม่จะ
โอเค
พอหายใจบอกก็ไปแล้วอ่ะแม่หลุดแล้วอ่ะ
ไม่ ประเด็นคือไม่เข้าใจพุนะ พูดหายใจไม่ออก
ใช่ เอ้า ก็ติดยาไงตอนนี้แพ้อากาศอยู่
เขาก็มีการแสดงที่แบบ
เฮ้ยแต่ถือว่าทำได้ดี
ไม่
ตีความ
แต่จะบอกว่าการแสดงนี่ยากสำหรับผมนะ
ตีความ ยาก
ยากเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องอาศัยการเรียนรู้อีกโอ้โหอีก
ไม่น่าแต่ผมว่าเขาได้นะเพราะ
เยอะเลยอ่ะ
ได้เมื่อกี้ตามมาเลยนะ
เขาสิงเลยนะ เขาสิงเลยนะ ผมยังหลุดตลอดเวลาแล้วสิงตลอดเวลา
ก็ ขนดตานีแถวนี้แหละครับมันมาสิงผมนะครับ
แต่ปลื้มนะ
อยากเห็นสักครั้งหนึ่งนะ
ปลื้ม
โอ
ใช่
เราจะรอดู
้ยร้อง เพลงเพราะๆไปก่อนเถอะ
เอาทั้งสอง
อยากดูดิวเล่นละครว่า
ร้องเพลงเพราะๆก่อนเถอะ
เห็นว่ามีแต่คนอยาก
เอาทั้งสองทางแล้วแหละเนาะไปกันได้ไปกันได้อย่างงี้
อย่าจับปลามือเดียวพี่เป้ยังคบคนทีละสองคนเลย
อุ้ยตาย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนั่นออกแล้วแว่นพี่เป้เป็นอย่างนี้แหละไม่มีเลนส์แค่ขี้ตาได้
แว่น
นะครับเอาล่ะแล้วเราจะติดตามผลงานดิวได้
ครับ
ได้ครับ
ยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรวมถึงแฟนคลับเองด้วยก็อยากจะเห็นดิวแบบโชว์ตามคอนเสิร์ตนู่นคอนเสิร์ตนี่อะไรอย่างเงี้ยมีให้ติดตามกันบ้างไหม
ครับผมก็จริงๆแล้วคือเราจะมีมินิคอนหรือจะมีอีเวนต์ต่างๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณก็ต้องติดตามใน
ครับ
Facebook นะหรือว่าติดตามในเว็บแฟนคลับก็ได้
ได้ครับ
เราก็จะมีตารางงานเราอัปเดตอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอยากติดตามเพลงเนี่ย
ครับ
ดอกจัน1 2 3 0
ขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงผมชอบอันนี้มากเลย
ชอบเหมือนกันดูอยู่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เฮ้ยได้ไม่ต้องพ่อมาโทษเธอว่าเดี๋ยวโอ๊ย
อ่ะเอาละครับเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้กับดิวนะฮะ
ครับผม
ครับ
ได้ฝากรหัสดาวน์โหลดครับ
ครับผมตามหมายเลขที่วิ่งข้างล่างนี่เลยครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
ครับได้ครับ
ดอกจัน1 2 3 0 1 3 2
วิ่ง 1 1 3 2 ครับ
เอา
นะฮะ
ผม
ใหม่เดี๋ยวพูดใหม่นะวิ่งนะวิ่งนะ
ได้
กล้องแคบกล้องแคบเร็ว
เดี๋ยวปล่อยเข้าไป
แค่ครึ่งตัวครึ่งตัว
กล้องแคบ
เดี๋ยว
ครึ่งตัว
กล้องแคบ
ปล่อยเข้าไป
ครึ่งตัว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 เอายัง
เอาเตรียมรับนะ
ครึ่งตัวครึ่งตัว
กล้องแคบไปเร็วอ่ะเชิญดิวครับฝากครับ
ครับดาวน์โหลดได้หมายเลขอะไรครับ
ครับผมตามรหัสที่ขึ้นข้างล่างนี้ครับผมดอกจัน1 2 3 0 1 3 2แล้วโทรออกครับ
เห็นปะ
เย้
ดีมาก
ครับ
น่ารักมากเพราะมันเป็นเลขรหัสประจำตัวอยู่แล้วถูกไหมฮะ
เป็นเพื่อการนี้แหละ ใช่เดี๋ยวฝากเขาหลังทำกรอบทีวีให้ด้วยนะเวลาเขาเล่นมาดีกว่ากรอบทีวีแล้วเราจะวิ่งไปอย่างนี้
ถ้าดิวปุ๊บก็ต้องเบอร์นี้ น่ารักมาก
เอาไปถ่ายรูปลง Facebook นะจะเข้าไปคลิกไลค์ชอบมากจริง นะครับยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณมากนะครับดิวพูดคุยกันมีมาเล่นละครให้ดูด้วยสนุกมาก
ครับและที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมี MV ให้ได้ดูกัน
ใช่แล้ว
ตอนท้ายนี้นะฝากอะไรสำหรับ
นะครับ
ส่วนตัวเอง
ก็ส่วนตัวเองฝากความห่วงใยแล้วกันความห่วงใยเป็นสิ่งที่ฝากได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครต้องการจะดาวน์โหลดก็ตามหมายเลขที่วิ่งข้างล่างนี้
ครับ
ถ้าเกิดใครนะครับผมอยากจะส่งความห่วงใยของคุณให้กับใครคนใดคนหนึ่งโดยที่คุณไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนก็ใช้เพลงนี้เป็นสื่อได้นะครับผมความห่วงใยจากใครบางคนครับ
และนี่คือความน่ารักทั้งหมดของ
ใช่แล้ว
Dew The Star ครั
ขอบคุณครั
บ
บขอบคุณดิวด้วยครับ
และตอนนี้เราไปดู MV เลยดีกว่านะฮะดูซิว่าเขาแรปออกมาตอนไหนบ้างนะครับสำหรับ Dew The Star กับเพลงนี้เลยครับความห่วงใยจากใครบางคนครับ
เย่
ก็เลยเล่าสู่ กันฟัง
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต